กราบสวัสดีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง NS Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Q&A นะครับ ถามมาตอบไปนะที่ผมได้ทำการโพสต์นะครับในชุมชนของช่องของผมเองนะ เพื่อเปิดโอกาสนะครับให้ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามเนี่ยได้ทำการส่งคำถามนะครับที่เกี่ยวกับเกมเศรษฐีหรือเรื่องอื่นๆนะครับเข้ามาใน คอมเมนต์นั่นเองนะครับ ผมก็จะมาทำการนะครับ จะไม่คัดเลือกนะก็คือจะดึงมาหมดเลยนะครับ ทุกท่านเลยนะที่ได้ทิ้งคำถามเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำถามนะครับ แบบมีสาระหาเหตุผลนะครับ หรือว่าคำถามที่ ปังๆนะครับ ปังปีนาศนะอันนี้หรือว่าจะเป็นแบบไม่เชิงคำถามก็มีนะครับ อะไรประมาณนี้เดี๋ยวผมก็จะมาทำการ ตอบเพื่อให้ คำถามเหล่านั้นน่ะหายนะครับ แล้วก็หมดคำค้างคาใจไปนั่นเองนะครับ มาเรามาเริ่มที่ ท่านแรกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับคำถามจากคุณ จิโอจิน่าใช่ไหมกราเซียนะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าเนี่ย ก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อไม่ถูกต้องประการใดเนี่ยก็ขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ยังไงจะขอเรียก คนแรกเนี่ยว่าคุณกราเซียแล้วกันนะครับ ดาร์คเคที่ในอนาคตยังพอสู้ไหวไหม แล้วก็ตัวที่ควรหาหรือจี้เครื่องรางสำหรับสายล้มหรือสายวิกในอนาคตคือตัวอะไร ขอบคุณพี่ค่ะ พี่เป็นคนที่แคร์คนดูมาก ขอชื่นชมแล้วก็สนับสนุนค่ะ อันนี้ก็ขอขอบคุณเราเช่นกันนะครับ ที่ชื่นชอบแล้วก็ส่งคำถามดีๆแบบนี้เข้ามานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ จากใจจริงเลยนะ ก็มาตอบคำถามกันดีกว่านะครับดาร์คเคที่ยังไหวไหมก็ขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับ ก็บอกเลยว่าไหวนะครับ จนกว่าการมาของเอลิเซ่นะครับ จะทำให้ตัวของดาร์คเคที่เนี่ยเล่นยากขึ้นไปยิ่งขึ้นนะครับ คือ อย่างการมีของยุนรังอย่างเงี้ยก็ คิดว่ามีแต่ว่ามันก็ยังพอสู้กันได้อยู่นะครับ ถึงแม้ว่ายุนรังจะมาแก้ทางดาร์คเคที่แบบตรงๆไปเลยก็ตามนะครับ แต่ว่ามันก็ยังเล่นได้ไงมันยังพอแบบสู้ไหวอยู่นั่นเองนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของ ตัวละครใช่ไหมตัวหรือจี้เครื่องรางนะครับสำหรับสายล้มหรือสายวิกในอนาคตเนี่ยคืออะไรบ้างใช่ไหมเดี๋ยวก็ผมเนี่ยก็ขออนุญาตแบ่งเป็น2อย่างแล้วกันนะครับสำหรับสายวิกเป็นการ์ดแล้วก็จี้ไปเลยนะแล้วก็สายล้มการ์ดจี้เช่นกันนะครับ สำหรับสายวิกนะครับ ตัวละครที่จะมานำเสนอนะครับก็จะคงอยู่ค้ำ meta นะครับไปในอีกหลาย patch เลยนะนั่นก็คืออาร์เทมิสนะครับ ก็เป็นตัวละครนะครับสายไฮบริดนะแต่ว่าผมมองว่า skill ของมันอะในความสามารถสเกลของมันอะค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางสายวิกนะผมก็เลยจัดมาให้มันอยู่ในสายวิกแล้วกันนะครับถึงแม้ตัวมันอะจะสามารถเล่นได้ทั้งล้มทั้งวิกนะครับเพราะว่าเป็นแนวไฮบริดไงเพราะว่ามันตัวนี้มันขึ้นอยู่กับว่าจี้ที่มันเอามาเล่นด้วยอาจจะไปทางสายไหนนั่นเองนะครับ ส่วนจี้สายวิกนะครับพอแนะนำการ์ดไปแล้วใช่ไหมจี้สายวิกก็จริงๆมันเข้าเซิร์ฟไทยไปแล้วแหละนะครับก็เป็น paint board นะครับตัวเนี้ยจะรอดนะครับ เป็นชิ้นเดียวมั้งที่ผมมองว่ามันรอดในหลายๆ patch นะครับในเซิร์ฟเกาหลีก็ยังเป็นที่นิยมใช้อยู่นะครับจนถึงปัจจุบันเลยนะตั้งแต่ที่มันเข้ามาโอเคถัดไปเราไปพูดถึงสายล้มเลยดีกว่านะครับก็พลาดไม่ได้นะอันนี้คือพูดไปแล้วนะครับก็คือเอลิเซ่นะครับที่ผมได้พูดไปนะก็เอลิเซ่เนี่ยก็สเกลนะครับความสามารถของการ์ดเนี่ยก็ค่อนข้างไปทางสายล้มเช่นกันนะครับใน skill ของการสาปให้กลายเป็นหุ่นยนต์ทั้งแถวนะครับเดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดผมมีเวลานะครับเดี๋ยวก็จะมาทำเจาะลึกการ์ด เอลิเซ่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมความสามารถแบบเต็มๆแล้วก็คร่าวๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงความสามารถของเอลิเซ่นะครับเดี๋ยวเอาไว้ทำทีหลังแล้วกันนะส่วนจี้เครื่องรางสายล้มนะครับก็ จะเป็นจี้ไหนไม่ได้นะครับก็ต้องเป็นจี้มะเร็งของเซิร์ฟเกาหลีอยู่นะตอนนี้อยู่นะครับก็จะเป็น ปืนหลุมดำกักขังนะครับก็ความสามารถ ถ้านึกไม่ออกก็อยากให้นึกถึงมีเมียนนะครับในเซิร์ฟไทยบ้านเรานะ ถ้าเกิดว่าตกไปยังพื้นที่ภายในแถวที่ฝ่ายตรงข้ามยืนอยู่ด้วยเนี่ย ก็จะโดนขังกงใช่ไหมแต่ว่าในตัวเนี้ยมันไม่ใช่เอฟเฟกต์อันตรายไงก็คือถ้าเกิดว่ามันติดอ่ะมันก็จะขังกงให้เลยถือว่าเป็นจี้สายล้มที่ค่อนข้างมาขัดจังหวะแล้วก็ทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับล้มละลายได้อย่างรวดเร็วเลยนะโอเคก็ผ่านไปนะครับสำหรับคำถามแรกนะ คำถามถัดมานะครับจากคุณ มาร์คซ่าพักดี Channel นะครับคำถามที่2นะหมวกหุ่นไล่กา หมวกไทเทใช่ไหมหมวกไทเทเนียมใช่ไหมเท่าที่ผมเข้าใจถูกนะครับถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจไม่ถูกยังไงก็กราบขอโทษไว้ด้วยนะครับ มียุนรังอัสลันซาโฮตัวไหนเหมาะครับ แล้วควรหาไหมหรือใช้ไทเทเหมือนเดิมก็คือเหมาะที่สุดนะครับส่วนตัวยกให้ซาโฮแล้วกันนะครับเพราะว่าเอาไว้ combo ทอยหน้าหลังนะครับ ในตัวของหมวก หุ่นไล่กาใช่ไหมหมวกหุ่นไล่กาเนี่ยคือสมควรอย่างยิ่งเลยนะครับในการหานะคือควรค่าเลยนะในการหานะครับเพราะว่า หมวกไทเทเนียมเนี่ยก็ไม่สามารถป้องกัน skill สาปเป็นหุ่นไล่กาจากหมวกหุ่นไล่กาได้นะครับก็ถือได้ว่าเป็นจี้อีกชิ้นหนึ่งนะครับที่สมควรต้องมีเลยนั่นเองนะครับ ถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่3นะจากคุณอิคคิวซันนะครับ แนะนำเซตตัวละครบวกจี้ที่พี่ใช้ลงลีกหน่อยครับอยากรู้เป็นแนวทางถ้ามีเว้นเลหลังจะได้ทำเก็บไว้ขอบคุณล่วงหน้าครับก็ ยังไงดีล่ะ <laughs> เซตหลักๆนะครับที่ผมใช้ลงลีกเลยก็จะเป็น Dark Lulubel นะครับเซตจี้ก็มีดังนี้นะครับเป็นหมวกสงกรานต์แปน teleport ถุงมือของไททันนะครับแล้วก็ไพ่ทาโร่หมีนะก็จริงๆเซตนี้เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็จะใช้เล่นในแผนที่หัตถเทพแต่ก่อนนะครับหลังๆมาก็จะไปเล่นหนอใน วันอาทิตย์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้แผนที่หัตถเทพมันจะเปลี่ยนไปอยู่วันอาทิตย์แทนนะครับแล้วก็จะเล่นในแผนที่รถไฟนะครับก็จะเปลี่ยนจากหมวกสงกรานต์เนี่ยให้กลายเป็นหมวกไทเทเนียมแทนนะครับแต่ก็จะขอพูดทางนี้ด้วยนะครับว่า พักหลังเนี่ยเซตที่ใช้อยู่เนี่ยมันไม่สามารถเล่นได้ในหลายๆแผนที่แล้วนะครับคือแต่ก่อนผมไม่ได้เล่นแค่ในแผนที่หัตถเทพกับแผนที่รถไฟนะครับในเซตนี้เนี่ยก็จะเล่นในแผนที่Mergeland ด้วยนะครับแต่พอหลังจากที่ หลายๆอย่างนะครับในหลายๆอย่างที่มันเข้ามาแก้ทางนะครับในเซตของผมที่ใช้เล่นอยู่เนี่ยมากมายนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้การลงลีกเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงแผนที่นะครับแล้วก็เล่นในบางแผนที่เท่านั้นนะ ถัดไปนะครับคำถามที่4นะครับจากคุณป๊อกเก้าเด้งทุกนัดนะครับก็อยากให้ทำการสอนผู้เล่นใหม่ๆครับอย่างเช่นการจัดจี้ครับ ได้เลยนะครับรับทราบครับไว้ยังไงผมหาเวลาทำให้รับชมนะครับ ถัดไปนะคำถามที่5นะครับ Q&A พี่ชอบอ่านมังงะโดจินไหมฮะไม่จำเป็นต้อง18บวกถ้าชอบอ่านแนวไหนก็ชอบอ่านมังงะนะครับโดจินนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะก็คือไม่ค่อยอ่านเลยแล้วกันนะครับ แนวที่ชอบนะครับก็เป็นแนวโชเน็งนะ Dark Fantasy Action นะครับอย่างเช่นAttack on Titan นะครับอันนี้ก็อ่านอยู่ถึงแม้จะจบไปแล้วนะครับก็ยังคงอ่านวนๆอยู่นะครับจนกว่าจะนำกลับมาขึ้นอนิเมะอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้ก็รอติดตามอยู่นะคำถามถัดไปนะครับคำถามที่6แล้วเนาะจากคุณลูกแก้วแก้วใสนะครับเล่นตัวเก่าสายล้มใช้จี้อะไรแก้ทางกับตัวใหม่สายล้มได้บ้าง คือ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าคำถามนี้ค่อนข้างกว้างไปหน่อยนะครับยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาต บอกแบบนี้แล้วกันนะครับว่าแต่ละตาเนี่ยเราจะไม่สามารถรู้ได้นะครับว่าคู่ต่อสู้ของเราเนี่ยจะเป็นสายอะไรนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยเราเนี่ยจะสามารถนำเซตจี้นะครับหรือว่าตัวละครเนี่ยไปแก้ทาง ตัวละครสายล้มใหม่ๆได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับแผนที่นั้นๆนะครับรวมถึงช่วงเวลาที่การ์ดใหม่เนี่ยเข้ามานะครับจะพูดง่ายๆก็คือช่วงที่การ์ดใหม่มันเข้ามาแล้วมันมีติด buff นะครับคือจะเป็นอะไรที่จะพบเห็นได้อย่างแน่นอนนะครับในแต่ละแผนที่เผลอๆนี่คือเห็นเกลื่อนนะครับเห็นทุกแผนที่เลยก็ว่าได้นะครับรวมถึง แต่ละช่วงเวลานะครับยกตัวอย่างเช่นยุนรังอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามาใหม่ๆใช่ไหมเราไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรไปแก้ทางยุนรังได้ก็แนะนำแล้วกันนะครับว่าเราก็เอาตระกูลอาชาอย่างเงี้ยไปรับมือนะครับใส่จี้เพนบอร์ดนะครับกระโดดไปป้ายสีศูนย์กลางหมอกยุนรังนะครับประมาณนี้นะ ถัดไปนะครับคำถามที่7แล้วนะจากคุณธนประวรนะครับหลอยส่วนนะอยากให้จัด10อันดับตัวละคร10อันดับจี้ ตัวที่ต้องมีนะครับอันนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่แนะนำเข้ามานะ ยังไงเดี๋ยวผมรับทราบนะครับ ไว้ทำตามคำขอให้นะครับ โอเค ถัดไปนะครับคำถามที่ 8 นะ จากคุณอิริน่าเฟสติโซวานะครับ Inspiration ในการทำ YouTube แล้วก็ Expectation หลังจากนี้ 2 เติมเกมไปเท่าไหร่แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวยังไงจะ ตอบไปทีละอย่างแล้วกันนะครับสำหรับ Inspiration ก็คือ ส่วนตัวนะครับผมเนี่ยอยากจะมี Community มีผู้ติดตามแล้วก็อยากมีการคอมเมนต์ การพูดคุยกับผู้ชมนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะ แต่หลักๆเนี่ยคอนเทนต์ของช่องเนี่ยก็จะขึ้นเกี่ยวกับเกมเศรษฐีเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ก็เลยคิดว่าอยากจะทำคอนเทนต์ที่มันแปลกใหม่ประมาณนี้นะครับสำหรับ Inspiration นะ ในส่วนของ Expectation นะครับ หลังจากนี้ก็อยากจะให้ช่องของผมเนี่ยกลายเป็นช่องที่น่าจดจำในแวดวงของผู้เล่นเกมเศรษฐีหลายๆท่านออกไปนะครับ เพราะว่า วัตถุประสงค์หลักๆเลยนะครับ คือส่วนตัวที่ผมคิดนะก็คือผู้เล่นด้วยกันก็สามารถช่วยเหลือผู้เล่นด้วยกันได้นะครับ อันนี้คือส่วนตัวที่ผมคิดนะก็คือ ทำคอนเทนต์แปลกใหม่ทำแนวทางนะครับ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์แก่ผู้เล่นในเซิร์ฟไทยนะครับ เพื่อที่จะได้ทำการเตรียมตัวแล้วก็ เตรียมรับมือนะครับ รวมถึงเก็บเพชรต่างๆนานานะครับ ก็คือหลักๆของ expectation เลยก็คือการแบบว่า อยากจะให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ถัดไปคำถามที่ 2 ของคุณอิริน่านะครับ ก็เติมเกมไปเท่าไหร่แล้ว 555 นะครับ เติมเกมอันนี้คือเราไม่ได้ระบุเกมไว้ใช่ไหมยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตเหมารวมทุกเกมแล้วกันนะครับที่ผ่านมานะ ไม่ว่าจะเป็นเกมเศรษฐีหรือเกมอื่นๆที่ผมเล่นด้วยนะครับ ไม่ได้ขอพูดถึงแล้วกันนะครับ ตลอดที่เติมเกมมาเนี่ยก็ จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ตกราวๆประมาณ 20,000 บวกได้นะครับ 20,000 บวกก็คือ 20,000 บาทขึ้นไปนะครับ ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ ส่วนตัวนะไม่ทราบว่าท่านอื่นจะมากกว่านี้ก็มีนะครับ คำถามที่ 9 กันแล้วนะครับ จากคุณ ลาวันมิงมิงนะครับ ถ้าเกิดว่าอ่านชื่อผิดยังไงก็ขอกราบอภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ เสียงนุ่มมากไม่ทราบว่าดื่มน้ำยาปรับผ้านุ่มยี่ห้ออะไรเอ่ย ชอบเสียงตัวเองไหมนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับคำชมนะครับ ก่อนอื่นเลยนะ ก็ดื่มน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ยี่ห้อดาวนี่นะ ส่วนชอบเสียงตัวเองไหมก็ไม่ชอบเสียงตัวเองเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง alert มากไปนะ <laughs> ก็อาจจะค่อนข้างเป็นใน น่ารำคาญไปเลยนะครับ ในเสียงของผมนะ คือผมไม่ค่อยชอบเสียงตัวเองเท่าไหร่เลยนะ โอเค ถัดไปนะครับคำถามที่ 10 แล้วนะ จากคุณมินมนทการนะครับ อยากเห็นหน้าคุณทีมค่ะ ยังไงเดี๋ยวส่งไปให้ดูใน LINE นะครับ คุณมินคนสวย โอเค ถัดไปนะครับ คำถามที่ 11 แล้วนะครับ จากคุณ Beyonder God นะครับ เลิกเล่นมา 5 ปีแล้ว กลับมาเล่นใหม่อีกครั้ง ควรหาเพชรยังไง ให้ทันต่อการหาจี้หาการ์ดนะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ การที่จะหาจี้หาการ์ดนะครับ อย่างอื่นเลยก็จะขอเพิ่มเติมก่อนเลยนะครับ ก็คือไม่จำเป็นต้องทำทุกอีเวนต์นะครับ บางอย่างก็ควร แนะนำว่าควรข้ามไปเพื่อช่วยในการประหยัดเพชรแล้วก็สะสมเพชรถัดไปนะครับ เพื่อที่จะหาของที่มันเล่นได้ยาวๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ์ดหรือจี้นั่นเองนะครับ แต่ทางนี้ก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับการ ทำ quest ภารกิจรายวันรายสัปดาห์นะครับ มันก็จะมีเพชรแบบยิบย่อยอยู่ในภารกิจนะครับ เพื่อที่จะทำการสะสมเพิ่มขึ้นไปนะ ถัดไปก็จะเป็นภารกิจบัตรผ่านนะครับ ในตรงนี้ก็จะมีสายฟรีกับสายเติมนะครับ แบบ พาร์ทอ่ะบัตรผ่านพาร์ทนะครับ มันก็สามารถเติมเพิ่มเพชรได้นะ ถัดไปก็จะเป็นการสะสมหินเพชรนะครับ ในส่วนนี้ก็เอาไว้สะสมหินเพชรเพื่อไปสกัดเป็นเพชรในถัดไปได้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องการหาครอบครัวนะครับ การันตี หาครอบครัวที่มันการันตีเลเวล10นะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้ท่านเนี่ยมีเพชรสะสมได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการหมุนแล้วก็เปิดลูกบาศก์นะครับ ก็จะมีโอกาสที่จะได้เพชรแล้วก็ไม่ได้เพชรเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นอีเวนต์เชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการรีแผนที่ใหม่หรือว่าการรีอีกครั้งนะครับสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเพชรเอาไว้อยู่นะ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของการเที่ยวรอบโลกนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นการเที่ยวรอบโลกสะสมหินเพชรนะครับ แล้วก็ เที่ยวเสร็จเนี่ยก็จะได้เพชรในแต่ละทวีปไปนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการเปิดเมืองเพชรนะครับ ในแต่ละอีเวนต์นะ ทางเกมเนี่ยจะเปิดแล้วแต่ช่วงนะครับ แล้วแต่อีเวนต์นั่นเองนะครับ ถัดมาสำหรับคำถามที่ 12 แล้วนะครับ จากคุณวัชระแก้วชัย สานะครับ เก็บเพชรให้ได้ 80,000 เพชรใน LINE เกมเศรษฐีนะครับ อันนี้น่าจะไม่ใช่คำถามนะครับ ยังไงก็ขอรับทราบไว้ก่อนนะครับ ได้เลยนะ ยังไงเดี๋ยวผมจะพยายามเก็บให้ได้ 80,000 นะครับ ยังไงคือผมก็มีจุดมุ่งหมายอยู่นะ อยากจะเก็บให้มันได้ไปถึงหลักแสนเหมือนกันนะครับ หลักหมื่น มัน ยังไง มัน success แล้วนะครับ อย่างเงี้ย โอเคนะ ถัดไปนะครับสำหรับคำถามที่ 13 แล้วนะครับ จากคุณ AJ นะ จะได้เห็น stream สดแบบเห็นหน้าไหมครับ อันนี้ก็ขอตอบไว้ก่อนเลยนะครับ เป็นคำถามแรกเลยนะ แล้วก็มีคำถามแบบนี้ที่ค่อนข้างเป็นในทางแนวเดียวกันนะครับ เรื่อง stream สดนะครับ ช่วงนี้ก็ยังยุ่งๆอยู่นะครับ เกี่ยวกับการทำโปรเจกต์จบนะครับ คือผมยังเรียนอยู่นะ ยังไงถ้าเกิดว่าเรียนจบแล้วนะครับ พร้อมแล้วเนี่ย ก็จะ กลับมา stream นะครับ พอที่จะมองหาเวลาไว้นะ ยังไงตอนนี้ก็ขอกราบขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ถัดมานะครับคำถามที่ 14 แล้วนะครับ จากคุณ Snoop and Snack นะครับ ก็ไม่เชิงว่าเป็นคำถามนะครับ ก็จะเป็นบอกว่าทุกอย่างอยู่ที่สาระเราไม่อยากจะก้าวก่ายในเรื่องและชีวิตส่วนตัวคุณเท่าไหร่นะครับยังไงก็รับทราบครับผม ก็เรามาสู่คำถามที่ 15 กันแล้วนะครับ ไม่มีคำถามแล้วค่ะ เพราะว่าถามอยู่ทุกวัน <laughs> โอเค คนนี้เป็นแอดมินของช่องผมนะครับ สามารถทักทายได้นะครับสำหรับ เจเจมบาร์บี้นะครับ คุณ บาร์บี้แล้วกันนะครับ หรือมีคำถามต่างๆนะครับ ก็สามารถ ถามผ่านทางแอดมินก่อนได้นะครับ ถ้าเกิดว่าบางทีเนี่ยผมไม่ว่างในช่วงเวลานั้นๆนะ ถัดมานะครับสำหรับคำถามที่ 16 นะครับซาโฮversus ซาโฮใครชนะหรือครับ เรื่องนี้ค่อนข้าง ตอบยากนะครับ แต่ว่ามันก็มีหนทางชนะอยู่นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าซาโฮคนไหนนะครับ ลูกไฟติดก่อนนะ ก็คือจะอธิบายว่า เงื่อนไขของซาโฮก็คือตกแลนด์มาร์คของตัวเองใช่ไหม หรือว่าสร้างนะครับ ไม่ว่าจะสร้างอาคารสร้างเกาะสร้างแลนด์มาร์คอย่างเงี้ย ก็จะมีโอกาสที่ลูกไฟจะติด ถ้าเกิดว่าลูกไฟใครติดก่อนเนี่ย ก็มีโอกาสชนะสูงขึ้นนะครับ เพราะว่า ฝ่ายที่ ทำการกำเนิดลูกไฟได้ก่อนเนี้ย เขาก็จะสามารถโจมตีแล้วก็ลดการป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้ใช่ไหม ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แสดงผลลูกไฟนะครับ เวลาเราไปตกลูกไฟ บนแลนด์มาร์คของตัวเองเนี่ย แล้วลูกไฟของฝ่ายตรงข้ามมันขึ้นใช่ไหม มันก็จะมีโอกาสที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ต้องมาตกแลนด์มาร์คอีกที เพื่อที่จะทำให้ลูกไฟของเราติดเช่นกันนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกไฟของซาโฮตัวไหนเนี่ยขึ้นก่อนนะครับ ก็มีโอกาสชนะได้นั่นเองนะครับ ถัดไปคำถามที่ 17 แล้วนะครับสำหรับคุณ UUUUFO นะครับ พี่อายุเท่าไหร่ครับ แล้วมีแฟนหรือยังนะ อายุ 22 ปีแล้วครับ แล้วก็มีแฟนแล้วนะ ถัดมานะครับคำถามที่ 18 นะครับ จากคุณเจเจมบาร์บี้อีกแล้วนะครับ พี่ไลฟ์สดเบ่งกล้ามให้ดูหน่อยได้ไหมคะ <laughs> เรื่อง stream นะครับ ก็คงต้องตอบแบบเดิมนะครับ ว่ายังยุ่งๆอยู่นะครับ แล้วก็ยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับคำถามที่ 19 นะครับ จากคุณ ลาวันมิงมิงอีกแล้วนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการ ถามนะครับ ถามยังไงให้คุ้มนะครับ ดูเอาไว้นะครับ <laughs> โอเค สาเหตุที่เลิกทำคอนเทนต์ spoil เพราะมีคนซ้ำเติมใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ แต่เป็นเพราะว่าตัวผมเองเนี่ย fail แล้วก็นอยในตัวเองนะครับว่า เราทำอะไรลงไปนะครับ คือ ยังไงล่ะ ก็ยอมรับแหละว่ามัน หน้าแหกด้วยนะครับ มันก็เลย fail นั่นเองนะครับ แต่ว่าข่าวดีนะ ถึงแม้ผมเนี่ยจะไม่ทำในแนว spoil อีกแล้วนะครับ แต่ก็ยังคง confirm อยู่นะครับว่าจะรีวิวเจาะลึกการ์ดจี้นะครับ ที่ยังไม่เข้าเซิร์ฟไทยเหมือนเดิมต่อไปนะครับ ก็จะยังคงทำต่อไปนั่นเองนะครับ ก็ไว้รอชมถัดไปนะ ถัดมานะครับคำถามที่ 20 กับคุณคนเดิมนะครับ คุณลาวันมิงมิงนะครับโหมดชิงถ้วยประจำสัปดาห์มีเพื่ออะไรไม่เคยเล่นเลยนะครับ ก็มีเอาไว้เพื่อที่ว่าเอาไปชนะนะครับ ให้ได้สะสมการชนะนะครับ มันเปิดให้เล่นแค่วันเสาร์อาทิตย์นะครับ เวลา 4 โมงเย็นจนถึง 2 ทุ่มนะ ก็การันตีรางวัลนะครับ ส่วนมากแหละ คนส่วนใหญ่เขาจะ คาดหวังนะครับ ให้ได้ชนะสูงๆใช่ไหม แต่ส่วนตัวผมที่เล่นอยู่เพราะว่าเอารางวัลแบบการันตี 300 เพชรไง คือถ้าเกิดว่าชนะ 15 ครั้งขึ้นไปอย่างเงี้ย มันก็จะมีโอกาสได้ 300 เพชรนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ว่า มันมีเพื่ออะไรนะครับ ก็เอาไว้ ชิง นะครับ ชิงชัยชนะกัน ชิงอันดับกันนั่นเองนะครับ เพื่อที่จะว่าได้ คะแนนแล้วก็ไม่ใช่คะแนนสิขออภัย ได้ของรางวัลที่แตกต่างกันออกไปในแต่ละอันดับนั่นเองนะครับ ถัดมานะครับคำถามที่ 21 แล้วนะครับ จากคุณแพทพินโยนะ หน้าหนาวของเมืองไทยมีจริงไหมคะนะครับ ก็มีนะครับ แต่คิดว่าคงไม่มีอีกแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มอุ่นๆแล้วนะ <laughs> โอเค ถัดมานะครับคำถามที่ 22 นะครับ จากคุณเจเจมบาร์บี้อีกแล้วนะครับ เราจะได้เจอกันในชีวิตจริงไหมคะ ก็คิดว่าถ้าเกิดโชคชะตานะครับนำพาเราเนี่ยก็อาจจะได้เจอนะครับ อาจจะได้เดินสวนผมก็ได้นะที่ไหนสักแห่งหนึ่งนั่นเองนะครับ ถัดมาคำถามที่ 23 นะครับ จากคุณคนเดิมนะครับ ลาวัสมิงมิงนะครับ ได้ยินว่ามีโหมดคลาสสิกในเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ลองเล่นให้ดูหน่อยสิ ไม่ก่อนอื่น stream ให้ดูก่อน สรุปคือเราถามเรื่อง stream ใช่ไหมเนี่ย <laughs> ก็คำตอบเดิมนะครับ ขอตอบไว้คำตอบเดิมเลย นั่นก็คือเรื่อง stream เนี่ยก็คงต้องตอบ ว่ายุ่งๆอยู่นะครับ ยุ่งกับเรื่องโปรเจกต์นะ แล้วก็ยังไม่พร้อมนั่นเองนะครับ ก็เรามาอยู่คำถามที่ 24 แล้วนะครับ จากคุณ PTS PTS นะครับ มีแฟนหรือยังชอบผู้หญิงหรือผู้ชายคะ ก็มีแล้วนะครับ ชอบผู้หญิงนะ โอเค คำถามที่ 25 นะครับ จากคุณโอลิเวียเกรทฟูลนะครับ หนูชอบพี่ค่ะ พี่ชอบหนูไหม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านะครับ ชอบครับ ชอบมาชอบกลับไม่โกงนะ โอเค ถัดไปนะครับ คำถามที่ 26 นะครับ จากคุณปะแป้งคุงนะครับ ช่องของน้องคนนี้ก็สามารถไปกดติดตามรับชมได้นะครับ ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมเศรษฐีอยู่เช่นกันนะครับ พี่มาเล่นเกมเศรษฐีได้ไงนะครับ ก็ตั้งแต่เกมเปิดแรกๆเลยนะครับ เพราะว่าเป็นอะไรที่รู้สึกว่ามันแปลกใหม่แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวของมันเองนะครับ ใน gameplay นะ ก็เล่นแรกๆนะครับ เล่นมากับ กลุ่มเพื่อนนะครับ แล้วก็เลิกเล่นไปช่วงประมาณ 2 ปี แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีนะครับ แล้วก็เลิกเล่น แล้วก็กลับมาเล่นอีกทีนะ ก็วนกลับไปกลับมานะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ meta หลักๆนะครับ ที่การ์ดมันเริ่มมี skill แปลกใหม่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เริ่มเป็นกลับมาตั้งแต่ยุคของนาเดียไอรินอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เริ่มเข้ามาเล่นแบบจริงๆจังๆเลยนั่นเองนะครับ ถัดมาคำถามที่ 27 แล้วนะครับ จากคุณนพรัตน์พุ่มพันธ์นะครับ ถ้า ID หลักมีอันเป็นไป จะเลือกทางไหนระหว่างปั้นไก่กับซื้อ ID ครับ เพราะปั้นไก่ขออภัยนะครับ เพราะปั้นไก่ก็ใช้เวลานานแต่ซื้อ ID มา ก็ไม่รู้ว่า ID ที่ซื้อมาจะมีปัญหาในอนาคตหรือเปล่า เพราะเจ้าของเดิมไม่รู้ว่าทำอะไรมาบ้างนะครับ ก็คิดว่าส่วนตัวนะครับคงปั้นเองนะครับ เพราะว่าจะได้สบายใจด้วยนะ โอเคนะครับ ถัดมานะครับคำถามที่ 28 แล้วนะ จากคุณอนุตูลนะครับ มีชื่อเล่นว่าอะไร และเวลาอกหักพี่มีจะทำอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ อันนี้คือ พี่จะทำอะไรเป็นอันดับแรกใช่ไหมโอเค ชื่อเล่นจริงๆนะครับ ชื่อทีมนะ สิ่งแรกที่ทำเวลาอกหักเลยก็คือการร้องไห้นะครับ จะได้ ระบายนะครับผม คำถามที่ 29 นะ จากคุณพีนัท23 นะครับ ไม่รู้จะถามอะไร <laughs> โอเค ถ้าเกิดไว้คิดออกแล้วนะครับ บอกผมด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกผมได้นะ ถัดไปนะครับคำถามที่ 30 แล้วนะครับ จากคุณแซลมอนนะ ยืมเงินหน่อยครับ 100หยอกครับ <laughs> พี่เป็นคนจังหวัดอะไรครับ ก็เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ โอเคนะ ถัดมานะครับคำถามที่ 31 แล้วนะครับ จากคุณเชิดชัยวิมลเกียรติคุณนะครับไลน์สดคุยถามตอบเลยครับ อันนี้น่าจะหมายถึงไลฟ์สดใช่ไหม ก็จะให้คำตอบเดิมนะครับว่าไลฟ์สดหรือว่า stream สดเนี่ยยังคงไม่สามารถทำได้ในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าส่วนตัวยังคงยุ่งเรื่องโปรเจกต์จบ แล้วก็ยังไม่พร้อมด้วยนั่นเองนะครับ มาเรามาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะพีคสุดแล้วมั้ง <laughs> สำหรับคุณ S Square นะครับ ถ้าอ่านผิดยังไงก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับ น้องไอซ์นะ ก็คำถามนะครับ พี่เป็นเกย์ไหมครับ ก็ตอบไปเลยนะครับว่าไม่เป็นนะครับผม โอเค ก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ คำถามทั้ง 32 คำถามนะครับ ถือว่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทั้งคำถามปังๆคำถาม ที่ มีสาระนะครับ แล้วก็คำถามที่ปังปีนาศนะครับวันนี้ก็ถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็ตอบคำถามที่ค้างคาใจของท่านผู้ชมไปแล้วกันนะครับสำหรับ Q&A คลิปนี้นะครับ ก็ ถ้าเกิดว่าชอบนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ NS Channel ด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมมากๆเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรยังไงนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ